ทำไประยะหนึ่งทำมั่วน่ะทำไปทุกอย่าง แต่เนื้อหาบางเนื้อหาเราทำแล้วเรารู้สึกอึดอัดไม่มีความสุข แล้วมันต่อไปต่อไม่ได้น่ะ มันพูดง่ายๆคือบางอันแรกเลยนะคะ ให้เราเข้าไป ดูในแดชบอร์ดมืออาชีพของเรานะคะ ตรงข้อมูลเพิ่มเติมกดเข้าไปนะคะ แล้วคนที่เขามาติดตามเราอ่ะ เมื่อมาดูคลิป หรือดูเนื้อหาของเราแล้ว เขาจะได้รับประโยชน์อะไร กลับไปบ้างไม่มากก็เพิ่มยอดผู้ติดตาม ให้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ติดตามเราไปยาวๆ มีอะไรเยอะ อันนี้ก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดี ก็ไม่ได้ลงสักทีหนึ่ง ลอง คือมันต้องผ่านกระบวนการคิดแหละว่าเนื้อหาเราจะทำอะไร แต่เราก็ทำไปเลย กับเพื่อน ที่เขาจะมาติดตามเรา เขาจะลงทุนมาติดตามเราเนี่ย เขาต้องดูแล้วนะคะว่าเนื้อหาของเราเป็นยังไง เขาสนใจไหม หรือเนื้อหาเรามันพร่องไป มันน้อยไป หรือว่ามันตกอะไรไป เรา ต่อไปอันที่สองที่เราสามารถที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามได้รวดเร็วและก็ยั่งยืน อันที่สอง เราต้องดูว่า เมื่อเราได้ผู้ติดตามแล้วทำไประยะหนึ่งทำมั่วน่ะทำไปทุกอย่าง แต่เนื้อหาบางเนื้อหาเราทำแล้วเรารู้สึกอึดอัดไม่มีความสุข แล้วมันต่อไปต่อไม่ได้น่ะ มันพูดง่ายๆคือมันนำเสนอเนื้อหาแบบไหนออกไป เนื้อหาตลกไหม หรือจะเป็นการให้ความรู้ หรือ จะเป็นในเรื่องของ อื่นๆ พวกอายุว่าอายุเท่าใดคือผู้ติดตามเรานะคะ อันที่สามคนที่ติดตามเรา นะ ห้าพัน คน อันนี้ก็คือผู้ติดตาม เพราะฉะนั้นตอนนี้นอกจาก หลายคนกำลังที่จะเพิ่มจำนวนนาทีรับชม เพียงแต่หยิบเอาเนื้อหานั้นมาแตกย่อยนะคะ แล้วก็นำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชม นะคะ ผู้ติดตามของเรานะคะ ให้เป็น หกหมื่น นาทีแล้ว ในโฆษณาในสตรีมนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือการเพิ่มยอดผู้ติดตามให้ครบ ห้าพัน คนนั่นเอง วันนี้ก็จะมีวิธีการเยอะ อันนี้ก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ดี ก็ไม่ได้ลงสักทีหนึ่ง ลอง คือมันต้องผ่านกระบวนการคิดแหละว่าเนื้อหาเราจะทำอะไร แต่เราก็ทำไปเลย ดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะมีผู้ติดตามไปดูตรงนั้นได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครบ้าง อันแรกเลยนะคะ ให้เราเข้าไป ดูในแดชบอร์ดมืออาชีพของเรานะคะ ตรงข้อมูลเพิ่มเติมกดเข้าไปนะคะ แล้ว ตอนเรามาทำ คลิปแรกๆ หรือมาเป็นครีเอเตอร์แรกเราไม่รู้หรอกนะคะว่าตัวตนเราอ่ะคือเราอ่ะ มีตัวตนเป็นยังไง เราควรจะคนที่เขามาติดตามเราอ่ะ เมื่อมาดูคลิป หรือดูเนื้อหาของเราแล้ว เขาจะได้รับประโยชน์อะไร กลับไปบ้างไม่มากก็ทำไประยะหนึ่งทำมั่วน่ะทำไปทุกอย่าง แต่เนื้อหาบางเนื้อหาเราทำแล้วเรารู้สึกอึดอัดไม่มีความสุข แล้วมันต่อไปต่อไม่ได้น่ะมันพูดง่ายๆคือ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ถ้าเราทำได้อย่างนี้รับรองนะคะมีผู้ติดตามเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ยาวๆไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาพบกันใหม่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างดาวใช่ไหมคะถ้าดาวก็จะต้องมีจำนวนผู้ติดตามห้าร้อยคน ต่อเนื่องกันเป็นเวลาสามสิบวันนะคะก็มีอยู่สี่ดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะมีผู้ติดตามไปดูตรงนั้นได้แล้วนะคะอันนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะเมื่อเรารู้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครไม่ว่าจะเป็นการสร้างดาวใช่ไหมคะถ้าดาวก็จะต้องมีจำนวนผู้ติดตามห้าร้อยคน ต่อเนื่องกันเป็นเวลาสามสิบวันนะคะก็มีอยู่สี่เราจะได้ผู้ติดตามที่ ติดตามเราตลอดแล้วก็ยั่งยืนอันนี้คือเคล็ดเลยนะคะเพื่อนๆมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นโดนให้เป็น หกหมื่น นาทีแล้วในโฆษณาใน stream นะคะอีกอันหนึ่งก็คือการเพิ่มยอดผู้ติดตามให้ครบ ห้าพัน คนนั่นเองวันนี้ก็จะมีวิธีการ ให้มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเมื่อผู้ติดตามมากขึ้น เราสามารถที่จะ นำไปมันเป็นกฎเกณฑ์เป็นองค์ประกอบลืมนะคะหนึ่งต้องดูว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครสองเมื่อกลุ่มเป้าหมายเขามาดูเรานะคะเขาจะได้อะไรกลับไปนะคะอย่างฉะนั้นก็จับทางได้อย่างน้อยเนื้อหาของเรามีประโยชน์กับเขามีประโยชน์กับคนดูอาจจะสร้างแรงบันดาลใจนะคะแล้วบางที ตอนเรามาทำ คลิปแรกๆหรือมาเป็นครีเอเตอร์แรกเราไม่รู้หรอกนะคะว่าตัวตนเราอ่ะคือเราอ่ะ มีตัวตนเป็นยังไงเราควรจะอายุว่าอายุเท่าใดคือผู้ติดตามเรานะคะอันที่สามคนที่ติดตามเรากฎเกณฑ์ก็เรื่องผู้ติดตามก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันกับ การที่เราจะได้ตั้งค่าโฆษณาใน stream นะคะก็จะต้องมียอดผู้ติดตาม ห้าพัน คนนะฉะนั้นก็จับทางได้อย่างน้อยเนื้อหาของเรามีประโยชน์กับเขามีประโยชน์กับคนดูอาจจะสร้างแรงบันดาลใจนะคะแล้วบางทีดูแลสุขภาพเราเรามีร่างกายที่แข็งแรงนะคะมีความสุขอยู่ในวัยของเราพอเรานำเสนอเรื่องเหล่านี้ไปนะคะคุณน้อยมีความสุขก็จะมีผู้ติดตาม Facebook เขาจะบอกเลยว่าผู้ติดตามของเราเป็นใครนะคะโดย Facebook ได้ประมวลผลจากเวลาเราลงคลิปวิดีโอ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ถ้าเราทำได้อย่างนี้รับรองนะคะมีผู้ติดตามเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ยาวๆไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาพบกันใหม่ เขาสนใจเรื่องของเราไหมถ้าเขาสนใจโอ้ประทับใจเป็นแรงบันดาลใจอ้อเราได้อาชีพเพิ่มอู้เราได้สนุกสนานคลายเครียดเออดูคนนี้ตลกสนุก ดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะมีผู้ติดตามไปดูตรงนั้นได้แล้วนะคะอันนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะเมื่อเรารู้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครดูแลสุขภาพเราเรามีร่างกายที่แข็งแรงนะคะมีความสุขอยู่ในวัยของเรา พอเรานำเสนอเรื่องเหล่านี้ไปนะคะ คุณน้อยมีความสุขเราอยู่ที่ประเทศใดแล้วอยู่เมืองใด อันนี้เราไม่ต้องไปหาเองนะคะ ไปดูในช่อง แดชบอร์ดไปดูแดชบอร์ดมืออาชีพในช่องโอ้แล้วก็มีคนมาดูเราในคลิปนั้นๆน่ะนะคะ Facebook เขาจะประมวลผลให้เราเรียบร้อยเลยเข้าไปดูเลยนะคะทุกคน ผู้ติดตาม ในผู้ติดตามนั้นเขาจะบอกหนึ่งในการที่เราจะได้รับการตั้งค่า สร้างรายได้จาก Facebook ให้มีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเมื่อผู้ติดตามมากขึ้น เราสามารถที่จะ นำไปมันเป็นกฎเกณฑ์เป็นองค์ประกอบ เราจะได้ผู้ติดตามที่ ติดตามเราตลอดแล้วก็ยั่งยืน อันนี้คือเคล็ดเลยนะคะเพื่อนๆ มันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่ว่า ถ้ามันเป็นโดน ตอนเรามาทำ คลิปแรกๆ หรือมาเป็นครีเอเตอร์แรกเราไม่รู้หรอกนะคะว่าตัวตนเราอ่ะคือเราอ่ะ มีตัวตนเป็นยังไง เราควรจะดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะมีผู้ติดตามไปดูตรงนั้นได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครทำลองทำไปก่อน พอคลิปเราออกไป เราก็มาดูย้อนดูว่าเออมันมีข้อบกพร่องตรงไหน เราควรจะพัฒนาตรงจุดไหนภาพไหมเสียงไหม ดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะมีผู้ติดตามไปดูตรงนั้นได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใคร เขาก็ได้อาชีพกลับไป ก็ยิ่งดี เขาต้องได้อะไรจากเนื้อหาของเรานะคะอันนี้อันที่สองเนื้อหาของเราต้องให้ประโยชน์ หรือเนื้อหาเรามันพร่องไปมันน้อยไปหรือว่ามันตกอะไรไป เราอันแรกเลยนะคะ ให้เราเข้าไป ดูในแดชบอร์ดมืออาชีพของเรานะคะ ตรงข้อมูลเพิ่มเติมกดเข้าไปนะคะ แล้วหรือเนื้อหาเรามันพร่องไปมันน้อยไปหรือว่ามันตกอะไรไป เราอายุว่าอายุเท่าใดคือผู้ติดตามเรานะคะ อันที่สามคนที่ติดตามเรา คนที่เขามาติดตามเราอ่ะ เมื่อมาดูคลิป หรือดูเนื้อหาของเราแล้ว เขาจะได้รับประโยชน์อะไร กลับไปบ้างไม่มากก็ใจของใครบางคนน่ะ ติดตามมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็อยู่ยาวๆนานๆ แล้วสิ่งต่อไปก็คือเรื่องของการทำคอนเทนต์ทำเนื้อหา บางทีเราไปคิดกับเพื่อน ที่เขาจะมาติดตามเรา เขาจะลงทุนมาติดตามเราเนี่ยเขาต้องดูแล้วนะคะว่าเนื้อหาของเราเป็นยังไง เขาสนใจไหมตอนนั้นใครที่เขากดติดตามค่ะ เมื่อใดที่เขากดติดตามเมื่อนั้นแหละน้อย นะคะ เนื้อหาเราต้องเป็นที่สนใจของเขา กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ถ้าเราทำได้อย่างนี้รับรองนะคะ มีผู้ติดตามเราอย่างรวดเร็ว แล้วก็ยาวๆไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาพบกันใหม่ใจของใครบางคนน่ะ ติดตามมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็อยู่ยาวๆนานๆ แล้วสิ่งต่อไปก็คือเรื่องของการทำคอนเทนต์ทำเนื้อหา บางทีเราไปคิด วิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตาม ให้รวดเร็วแล้วก็ยั่งยืน ค่ะก็กลับมาพบกันนะมีประโยชน์สำหรับเขา นะคะอย่างเช่นคุณน้อยตอนแรกๆไม่รู้ว่าตัวเอง ตัวตนของเราคืออะไรนะทำไประยะหนึ่ง เราจะได้ผู้ติดตามที่ติดตามเราตลอดแล้วก็ยั่งยืนอันนี้คือเคล็ดเลยนะคะเพื่อนๆมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นโดนกฎเกณฑ์ก็เรื่องผู้ติดตามก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันกับ การที่เราจะได้ตั้งค่าโฆษณาในสตรีมนะคะก็จะต้องมียอดผู้ติดตาม ห้าพัน คนนะอีกครั้งนะคะวันนี้คุณน้อยก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้เนื้อหาน่าสนใจมากทีเดียวนะคะก็คือวิธี นะ ห้าพัน คนอันนี้ก็คือผู้ติดตามเพราะฉะนั้นตอนนี้นอกจาก หลายคนกำลังที่จะเพิ่มจำนวนนาทีรับชมน้อยๆเขาได้รับแรงบันดาลใจได้รับแรงฮึดนะกลับไปนะคะแล้วอันที่สามก็คอนเทนต์ของเราทำ ออกมาให้ดีให้ตอบสนองกับดูแลสุขภาพเราเรามีร่างกายที่แข็งแรงนะคะมีความสุขอยู่ในวัยของเราพอเรานำเสนอเรื่องเหล่านี้ไปนะคะคุณ